สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ มีบริการที่จะคอยช่วยเหลือประชาชนในทางด้านกฎหมายนะครับ ประชาชนเนี่ยที่มีปัญหาทางด้านกฎหมาย สามารถเดินเข้ามาพบ พนักงานอัยการได้ทุกจังหวัดได้ทุกที่นะครับโดยเฉพาะในส่วนงานที่เรียกว่าสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและบังคับคดีครับ หน่วยงานดังกล่าวเนี่ยของสำนักงานอัยการสูงสุด ซึ่งเรามีอยู่ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ หน่วยงานนี้จะมีภารกิจนะครับหรือมีหน้าที่ในการคุ้มครองสิทธิ์ ให้กับประชาชนนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจหลักขององค์กร อัยการนะครับ องค์กรอัยการเราเนี่ย มีภารกิจหลักๆ ก็คือในหนึ่งในเรื่องของการอำนวยความยุติธรรมในทางอาญา 2. องค์กรอัยการจะมีหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของรัฐนะครับ 3. หน้าที่ของ พนักงานอัยการ ในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมาย 4. อันนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศ ในกรณีที่มีอาชญากรรมข้ามชาติ เราก็มีหน้าที่ในการส่งผู้ร้ายข้ามแดน หน่วยงานที่วันนี้จะมาแนะนำก็คือสำนักงานการคุ้มครองสิทธิและบังคับคดีเนี่ย มีหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชน มีหน้าที่ในการตอบปัญหาให้กับชาวบ้านที่มีปัญหาทางด้านกฎหมายต่างๆ สามารถเดินเข้ามาพบพนักงานอัยการ เพื่อขอคำชี้แนะคำแนะนำต่างๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถใช้สิทธิ์ทางศาลโดยผ่านพนักงานอัยการ ไม่ว่าจะเป็น 1. ในเรื่องร้องขอจัดการมรดกก็ดี 2. ในเรื่องร้องขอให้บุคคลใดเป็นคน ไร้ความสามารถก็ดี 3. ร้องขอให้บุคคลใดเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถก็ดี หรือร้องขอต่างๆ ในกรณีที่กฎหมาย เปิดช่องให้ประชาชนจะใช้สิทธิ์ได้โดยผ่านทางพนักงานอัยการนะครับ นอกจากบริการประชาชนในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยประชาชนยังสามารถนะครับสมัครเข้ามาร่วมกับภาคราชการเป็นอาสาสมัครอัยการช่วยได้นะครับ โดย ประชาชนที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ยสามารถมา เป็นอาสาสมัครร่วมกับพนักงานอัยการในการที่จะไปบริการชาวบ้านคุ้มครองสิทธิชาวบ้านได้นะครับ ซึ่งสามารถไปสมัครได้ในทุกๆจังหวัดได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะร่วมกันนะครับให้บริการกับประชาชน ในกรณีที่ประชาชนต้องพึ่งพานักกฎหมายนะครับเพื่อแก้ปัญหานะครับ ก็ หวังว่าท่านใดที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายอยากช่วยเหลืองานอัยการก็สมัครเข้ามาได้ใน ทุกๆสำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ครับ